จ้าเจอกันอีกแล้วนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ก็คือต่อจากรอบที่แล้วเลยที่เรามารีวิว ตอนนั้นกี่วัน เดือนหนึ่งเอ้ย14 วันนะที่ไปทำจมูกมา อันนี้ก็คือครบเดือนหนึ่งแล้วนะจ๊ะ วันนี้เราจะมาบอกว่าก่อนที่เราไปทำอ่ะ เราเตรียมตัวยังไงกินอะไรบ้าง แล้วก็หลังทำเนี่ยกินอะไร ทำไมถึงแบบบวมน้อย เพราะว่าคลิปที่แล้วมีคนถามมาเยอะว่าทำไมบวมน้อยจังทำอะไรมาอะไรเงี้ย หมอมือเบาเหรอ ก็ใช่แหละหมอมือเบา อันนี้เรามาดูเคล็ดลับกันดีกว่า วันนี้จะมาแบบเร็วๆ เริ่มแรกเลยดีกว่า วันนี้จะ นิดเดียว นิดเดียวกลัวนานอีกแล้ว อันนี้คือหยุนหนานไป่เหยาจ้ะ เป็นยาจีนนะ ข้างในอ่ะมันจะเป็นแคปซูลแหละ คือตอนเนี้ยเก็บกล่องไว้ แต่ว่ากินข้างในอ่ะกินหมดแล้ว ตัวเนี้ย ไอยาอันเนี้ยมันจะมี2สีนะ มีกล่องที่เป็นแถบสีแดงกับสีเขียว อันนี้เราซื้อสีเขียวมา เพราะว่าในรีวิวอ่ะ เขาบอกว่าอันนี้ดีกว่าก็เลยซื้ออันนี้ 200 กว่าบาท ถ้าจำไม่ผิดนะ ข้างในก็จะเป็นแผงแบบนี้ ค่อนข้างเยินแล้ว เพราะว่ากินไปหมดแล้ว คือวิธีกินไอ้เจ้าตัวเนี้ย หยุนหนานไปเหยาเนี่ย จริงๆอ่ะเขาให้กินก่อนทำศัลยกรรมอ่ะ2วัน แต่ว่าเราอ่ะไปหาซื้อไม่ได้เลย เพิ่งจะไปเจอ เพราะว่าเหมือนช่วงนั้นงานยุ่งมั้ง ก็เลยไม่ได้มีเวลาไปซื้อใช่ไหม ไปให้ได้เจอจริงๆก็คือแบบ1วันน่ะ ก่อนที่จะทำ คือเราทำ12ใช่ไหม เราได้อันเนี้ยมาตอนเย็นวันที่10 ก็คือได้กินวันที่11แค่วันเดียว แล้วก็เช้าวันที่12 วันที่11ก็กินเช้าเย็นใช่ป่ะ แล้วก็วันที่12ตอนเช้ากิน2เม็ด แล้วก็ก่อนที่จะทำอ่ะ ก็คือกินไอ้เม็ดตรงกลางเนี้ยประมาณครึ่งชั่วโมง แล้วก็คือจบก็เข้าไปทำ แล้วก็ตอนเย็นก็กินอีก2เม็ด ก็กินจน แล้วก็วันต่อไปก็คือกิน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 จนหมดแผงเนี้ย ก็คือมันกินได้1 2 3 4 4วัน จริงๆเขาให้กิน2กล่องหรือต่อเนื่องกี่เดือนก็ไม่รู้อะแต่ว่า เรามีอีกสูตรหนึ่งที่จะใช้ใน หลังจากทำจมูกอะนะ ที่จะใช้ในการดูแลตัวเอง ในสูตรของเราเองที่เราคิดว่ามันแบบน่าจะโอเคกับเรา ก็คืออันเนี้ยพอจบแผงเดียวเราก็จบเลย เราไม่ได้ซื้ออีก เราซื้อแค่แผงเดียว เสร็จปั๊บ พอหมดแผงนี้ใช่ไหม นี่จ้ะ เรากินอันนี้ มันเป็นของนิวทรีไลท์แหละ มันเป็นกระเทียมอัดเม็ด ซึ่งสูตรนี้เราได้มาจากน้องแนน แฟนน้องรหัสเรา นางบอกว่า ก็กินเช้ากลางวันเย็นหลังอาหารมื้อละ2เม็ด ก็คือกิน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 อัดไปเลยอะแต่ว่าไม่ได้บอกว่าต้องกินกี่วันอะไรเงี้ย เราก็เลยกินไป2สัปดาห์ ก็คือ14วัน เนาะ ก็จนวันไปตัดไหมอะแหละแล้วก็เลิกกิน ไม่ได้เลิกสิก็ยังกินอยู่แต่ว่า กินแค่มื้อละเม็ดอย่างตอนแรกเรากิน2ใช่ไหมพอแบบตัดไหมเสร็จก็คือกินแค่มื้อละเม็ดแค่นั้นเองก็คือลดปริมาณลงแล้วว่าตัวเนี้ยช่วยได้เยอะเลย แล้วก็ กินยาแก้ปวด ที่ได้มาจากคลินิกก็แหละ เขาให้มาสำหรับ7วันก็กินเฉพาะตอนที่ปวดแผลแค่นั้นแล้วก็จะมียาฆ่าเชื้อเป็นอะม็อกซี่เขาให้มาสำหรับ7วันเหมือนกันก็คือกินตามนี้ไม่มีนอกจากนี้เลย แล้วก็สิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้ก็คือแผ่นเจลประคบเย็นนะจ๊ะก็คือประคบได้เท่าไหร่ก็ประคบเลยว่างตอนไหนก็จับประคบ สะดวกตอนไหนก็ประคบไม่ต้องรอเวลาว่าแบบ4ชั่วโมงประคบทีนึง3ชั่วโมงประคบทีนึง no เธอว่างตอนไหนเธอก็ทำเลยจ้า อันนี้คือดีที่สุดในการแบบดูแลตัวเองก็คือต้องประคบยิ่งตลอดเวลาได้ยิ่งดีอย่างเราลางานก็ได้ตลอดเวลาเลยมันก็เลยช่วยได้เยอะเหมือนกันนะจ๊ะก็ มีเท่านี้นะที่เรากินอ้อเขาบอกว่าให้กินน้ำใบบัวบกใช่ปะ คือตั้งแต่ก่อนทำหลังทำไม่มีใบบัวบกลงเข้าสู่ร่างกายเลยสักนิดเดียวก็ไม่มี น้ำมะพร้าวเขาให้กินน้ำมะพร้าวด้วยซึ่งน้ำมะพร้าวเนี่ยเขาแนะนำว่าให้กินเป็นลูก แล้วก็หายากมากจะหาจากไหนจ๊ะ ก็หาไม่ได้อีก แล้วก็อ๋ออีกอันนึงที่แบบสำคัญเลยอะก็คือเขาบอกว่าห้ามงดเลยนะของหมักของดองของแสลงต่างๆอะไรเงี้ย ของแสลง มันน่าจะแล้วแต่บุคคลไหมอะแต่ว่าไอ้พวกของหมักของดองอะไรเงี้ยก็เข้าใจแหละว่าเป็นพวก ปลาร้าผักกาดดองของดองทั้งหลายอะนะ ก็งดไปเดือนหนึ่ง แล้วก็ น้ำอัดลม ไม่ให้กินเหมือนกันปกติไม่กินอยู่แล้วก็เลยแบบเฉยๆแล้วก็เหล้าเบียร์อะไรอย่างเงี้ยสูบบุหรี่ก็ไม่ได้ปกติก็ไม่สูบอยู่แล้วนะ <laughs> ไม่รู้จะพูดทำไมก็คือนั่นแหละเป็นข้อห้ามของเขาห้ามเด็ดขาดแต่ทีนี้ ก็ หมดแล้วมั้ง หมดแล้วแหละก็คือจะบอกว่า ครบเดือนแล้วจ้ะ ได้นี้มา แล้วก็คือ <laughs> ไม่ได้ออกไปไหนเว้ย <laughs> เป็นการทำจมูกที่ได้พักจริงๆนั่นแหละทำวันที่12วันที่17เริ่ม work from home ก็โอเคนะ <laughs> สำหรับเราอ่ะ ก็ตามนี้เลยจบแล้วจ้ะ มีอะไรสงสัยก็ทักมานะจ๊ะบ๊ายบายจ้า